เงือดลาย ย่างกายเห็ดพุ้นน่ะ พี่อ้อยเก็บเอาแน่ เก็บเอา อะ
กดดิสวิม
เออ กด
มาเด้อพี่น้องเอ้ย พุ้นน่ะ ดอกงาม
ๆ เออ กำลังแกงเลยพี่น้องจ้า สวัสดีจ้า พี่น้องจ้า
มาอีกแล้ว
ยายมินเข้าป่าเนาะจ้ะเนาะ เมื่อวานนี้มาเก็บกับลุงโทมัสก็ลงคลิปไปแล้ว พี่น้องดูให้ดังเด้อ วันนี้ก็มาเก็บกับพี่อ้อยเนาะ เข้าป่าหาเห็ดกันพี่น้อง บ่ต้องเสียเวลา เจอเห็ดแล้ว เห็ดอะไรพี่อ้อย อะ
เน่ายัง
เห็ดเผิ้ง
เห็ดเผิ้งขาแดง
นั่นเด้อีกดอกหนึ่งพี่อ้อย
แม่งว่านี่แหละ ดอกนี้ใหญ่ เฒ่ายังวะ
จัดไว้
โอ้ย ได้อยู่ ได้อยู่
ไป นั่น ไปแกงออกแข็งเอาโต๊ะอยู่เป็นแซ่บนัว
ที่ละ หากเอาดอกมันน้ำที่ละ ปีหน้าบ่ขึ้นให้เฮาอีกเด้อ
ปลูกไว้ นู่นน่ะ
เอาเห็ดเผิ้งเอา
เอา
ไม่เอาดอกนี้ก็เป็นตะกิน
พี่น้องนี่
โอ้
นี่
ได้อยู่
โอ้ย พี่น้อง เข้าป่าบ่ทันได้เข้าป่าข้างทางพี่น้องจ๋า
เก็บ เก็บ
พุ้นน่ะอีกดอกหนึ่ง เห็ดแนวนี้ก็แกงแซ่บเด้อพี่น้องเอ้ย นี่จ้า เก็บเห็ดนำกันพี่น้อง เข้าป่าหาเห็ดคือเก่าเนาะจ้ะเนาะ ย้อยเจ้าย่างผ่านเห็ดไปอีกแล้วเจ้าอะ นั่นเด้
ว่ามันตูสิเอาเนาะ เอามา
บ่แม่นแล้ว ข่อยบ่เห็น ข่อยหอแต่สิเห็นเจ้าย่างดีโดบ่เหยียบเห็ดนะ นั่นแน่
นี่ดอกน้อยๆนะ แค่
ได้บ่พี่อ้อย
กินได้อยู่
กินได้อยู่ติ ดอกหนึ่งอะ
มันเริ่มบานแล้วเว้ย
ฝนมันตกคักโพด ได้บ่นี่ดอกนี่
เบิ่งเบิ่งเบิ่ง
เห็ดแนวนี้ผัดแกงแซ่บเนาะ
แต่ก็ติดเถาจักหน่อยอยู่
แม่น นี่เด้ ดอกหนึ่ง
ดอกนี้งามงาม
ข้างฮั้วเขาเด้เด้น่ะ มันได้บ่น่ะ น่ะ นี่น่ะ น่ะ ติดฮั้วอยู่ มือสอดเข้าไปได้บ่น่ะ
แก่แล้ววะ
จัก
แก่แล้ว
โอ้ ดอกกำลังขึ้นพี่น้อง มาจ้ะ เก็บเห็ดนำกัน สองสามดอกจุ่มๆ จ้ะ พี่น้อง เห็ดกำลังออกดอกตุปูติปิ นี่ โอ้ จ้ะ มาพี่น้องมาลุ้นนำกันอีก แหม โอ้ เห็ดกำลังออกพี่น้องเอ้ย นี่ กำลังแซ่บๆ มื้อนี้พ่อใหญ่โทมัสบ่ได้มานำเด้อจ้าพี่น้องเอ้ย มากับพี่อ้อยเนาะจ้ะเนาะ พ่อใหญ่ ลุงโทมัสลาวไปเฮ็ดงาน บ่ได้มานำ ดอกน้อยๆ ต้องตาดีๆ พี่น้องจ้า นี่ กำลังแซ่บ มีอีกบ่พี่น้อง นี่พี่น้องเอ้ย นี่ เห็ดกำลังขึ้น ดอกกำลังสวยๆ เก็บเห็ดนำกันเด้อจ้ะ โอ้ พี่น้อง เบิ่ง นี่ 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 นี่จ้ะ นี่ เขาเจ้ามาตัดไม้ ฮะ ป้าด พี่น้อง เห็ดออก พุ้นน่ะอีกไหม โอ้ เห็ด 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 มา กำลังงาม มาเด้อเจ้า เก็บเห็ดนำยายมิ้น นี่ ป๊าด กำลังขึ้นพี่น้องนี่ โอ้ ละเบิ่ง เห็ดกำลังงาม นี่จ้ะพี่น้อง นี่ เฒ่าแน่จักหน่อย แต่ว่าบ่ขึ้นราเนาะจ้ะเนาะ เอาได้ เอาได้ เอา โอ้โห นี่แม่ เอา วนอยู่แถวนี้ละ มื้อนี้หาเห็ดเอา โอ้ เอากองไว้ก็ได้เนาะพี่น้อง อ่ะ เอ้ย วนดีๆ เด้อ เห็ดกำลังออกพี่อ้อยเอ้ย กำลังตุปุติปิ ตุมุติมิ นี่ ฮะ เห็ดแม่ อุ้ย พี่อ้อยก็งมอยู่แถวพุ้นพี่น้อง
เน่า เน่า เน่าหลาย
เน่าบ่ เน่าหลายติ ป๊าด พี่น้อง เห็ดป่านี่แหม เต็มเลยเด้ เก็บไปนำกันพี่น้อง นี่ นี่ เดี๋ยวยายมินสิหามีดมาตัดเอานะจ๊ะเนาะ พี่น้องเอ้ย นี่กำลังงาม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 ๆ พี่น้อง นี่จ้ะ เก็บไปนำกันพี่น้องจ้ะ พี่อ้อยเอ้ย มา มา ทางพี้ ทางพี้ เก็บนำกันเร็ว เออ เออ กำลังขึ้นเลย ฮะ พี่น้อง น่ะ ดอก โอ้ ลูกกู น้องเห็นเห็ดบ่ ยายมินเอาตะกร้าก่อน นี่ดอกน้อยๆ กำลังขึ้นก็มีนี่พี่น้อง โอ้ กำลังขึ้นตะเปาะตะแปะ ตุปุติปิ <laughs> ตะเปาะตะแปะ ภาษาลาว พุ้นน่ะ พุ้นน่ะ พุ้นน่ะ
เออ อยู่พี้หลายเว้ย
ว้า
ป๊าด
พุ้นน่ะ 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 กำลังขึ้น พุ้นน่ะ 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 ไป อุ้ยน่ะ พี่อ้อยเอ้ยน่ะ กำลังขึ้น กำลังงามอ่ะน่ะ
คือย่างกายมึงอยู่ไหนวะหั่น
เจ้าน่ะละย่างกายก็ยังว่า ห่วย เงือดลาย ย่างกายเห็ดพุ้นน่ะ พี่อ้อยเก็บเอาเนี่ย เก็บเอา อะ
กดดิสิบิม
เออ กด
มาเด้อพี่น้องเอ้ย พุ้นน่ะ ดอกงาม
ๆ เออ กำลังแกงเลยพี่น้องจ๋า
พุ้น พุ้น มา พุ้น
ฮะ
จักสีนี่แม่น เออ สิว่าเก็บเห็ดไปแกงเนาะ
แม่น
นั่น เห็นบ่
ฮะ
โว้ว
เพีย เพีย
คักบ่
น้อง ฮะ คักบ่ เอา เก็บ อันนี้ข่อยก็สิเก็บข่อยแน่ ทั้งพี่ เออ ปาติโท ปาติโท ประตูประตัง กะละมังแตกพี่น้องเอ้ย <laughs> มาเด้อ มาเก็บเห็ดนำยายมินเด้อพี่น้อง <laughs> เจอเห็ดแล้ว พี่น้องเอ้ย
กางเกงก็หลุดเอวเนาะพี่น้อง
ว้า เห็ด เห็ดเต็มป่า เอิ้นพี่น้องมาเก็บเห็ด มา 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 นี่ เห็ดอีหยังมันก็มาออกกระดอกกระแด่ ฮะ ปาติโช พู้นนะ พี่อ้อยแล้วตัดเอา ตัดเอา เฮ้ย พี่น้อง มาแม่มาถือกล้องให้ยายมินเด้อ
เป็นปืนโลละ 5 บาทสิ กูบ่ให้เด้อ
เก็บพี่อ้อยเอ้ย
คัก
เพียบ เออ เก็บพี่อ้อยเก็บ คุณน่ะพี่อ้อย นั่นละ ต้นหนาเจ้านั่นละ มาเก็บเห็ดนำพี่อ้อยไหม
ดอกใหญ่ๆ ก็
เออ นั่นนะข้างหนึ่งเลย เออ ตีนเจ้า มา ยายมินก็สิเก็บคือกันละงานนี่นะ
ลุย
โดย มา
ดอกใหญ่ๆ นี่ก็โอเคอยู่เด้อนี่
เอ้ย
บ่ทันเน่าเลย
บ่ เห็ดกำลังบานเมื่อคืนนี่ โอ้ นี่ก็ได้อยู่ดอกพี่น้อง มันได้ดึงออกมาแล้ว นี่จ้ะ อันนี้เด้ โอ้ เอาแล้ว
สิได้ค้านหาเห็ดก็
ค้านเก็บเห็ดกันยังวะ
ยืนคืนบ่เห็นต้องพาเขา
เออ ปาดพี่น้อง มันเป็นป่าไปเลยเด้พี่น้องเอ้ย มาเด้อ มาเก็บเห็ดนำยายมิน เฮ้ย เห็นดอกเห็ดบ่พี่น้อง มา มันๆ นำกันพี่น้องเอ้ย ยาวๆ เลยพี่น้องจ้า กำลังขึ้นกระเต็ม ฮะ มาจับกล้องให้ยายมินเด้อบัดนี้ ฮะ นี่ โอ้ย นี่
มันน้อยคักบ่อยากตัดเลย
กำลังขึ้น น้อง ป๊าด ละเบิ่งมันก็สิขึ้นคักขึ้นแน่ละเบิ่งพี่อ้อย <laughs> ลาวค้านเก็บ พี่น้องเอ้ย มืดกำลังขึ้นกะหลายเนาะพี่อ้อยเนาะ ตุปูติปีเลย โอ้ย น้องจ้ะ มา เห็ดผึ้ง อันนี้ สมอยากแล้วบ่ ได้แกงแท้ๆ แล้วเจ้าบัดนี้ มาเบิ่งพี่น้อง เห็ดดำคลูคลีอยู่ เฮ้ย อะ โอ้ย มันสิออกมานำกัน อ๋อ มันติดกันเนาะจ้ะพี่น้อง อะ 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 เฮ้ย นี่อีกดอกหนึ่ง ป๊าด ขึ้นไปทางพู้นก็เต็มเลยพี่น้องเอ้ย มันก็ส่องกล้องไปได้มันก็บ่เห็นดอกพี่น้อง ดอกมันสีดำเนาะ ปุ๊บ ข้างนี้ก็มี นี่จ้ะ โอ้ ถือกล้องเองเก็บเองเนาะจ้ะ เวียนหัว โอ้ย ป่าเห็ดแบบนี้เด้อพี่น้องเอ้ย มันก็สิบ่ค่อยเห็นเนาะจ้ะเนาะ ว้า พี่อ้อย
มันต้องนั่งลงดีๆ
แม่น
มันบ่ค่อยเห็น
ดอกมันดำ
เออ
กำลังงามพี่น้องจ้ะ นี่ แซ่บแซ่บ ทางนี้ก็มีได้อพี่น้องเอ้ย เอา นี่พี่น้อง จ้ะ บานถิ่มกะหลายพี่น้อง เออ ดูดู ดอกนี่เฒ่ายัง แก่แล้วพี่น้องจ้ะ โอ้ แก่แล้วยังเอาได้อยู่ โอเค บ่ทันได้ขึ้นราพี่น้องนะ ยังดีๆ อยู่นะ พี่น้อง ดอกใหญ่ๆ โอ้ นี่ พี่น้องจ้า
ป่าใดว่าที่ว่าเข้าไปเก็บยามมื้อแลงค่ำๆ นี่แหละ
ป่าใด
มันป่านี่หรอ
บ่ อีกป่าหนึ่ง ผึ้งขาแดง โอ้ พี่น้อง ยายมินมาพ้อเห็ดผึ้ง เห็ดผึ้งเลือด เห็ดผึ้งแม่มด นี่จ้ะ เห็ดผึ้งแม่มด นี่ เห็ดผึ้งเลือด เห็ดผึ้งแม่มด พี่น้องจ๋า เคี้ยวดังกรุบกรุบกรุบแกงนี่ สองดอกจ้ะ นี่ดอกหนึ่ง แม่นบ่ นี่ ผึ้งเลือด ผึ้งแม่มดเนาะจ้ะเนาะ เห็ดหยัง ได้อยู่บ่ แพพินพี่น้องจ๋า นี่ เห็ดยายมินมัก แพพิน <laughs> แกงแล้วมันคือเห็ดละโงกนี่แหม เอา โอ้ ดอกน้อยๆ นี่
เน่าถิ่มเบิดเลย
โอ้ย เห็ดเน่าถิ่ม พากันมาซะ พี่น้องจ๋า เห็ดอะไรเนาะคะ เห็นไหมคะ เห็นบ่พี่น้อง เห็ดผึ้ง จะเป็นดอกใหญ่คักพี่น้องเอ้ย น้อยๆ ก็มี เออ จ้าจ้า นี่ดอกน้อยๆ มันก็มีพี่น้อง ผึ้งแม่มดนี่ แค่นี้ก็ โอ้ย ดีใจแล้วพี่น้องจ๋านะ น่ะ พี่อ้อย พี่อ้อยเราเห็นจ้ะ นี่จ้ะ กำลังขึ้นพี่น้อง
ขึ้นอ่ะ
โอ้ย นี่
ตัด
เออ นี่อ่ะ ผึ้งแม่มดนะคะ เออ อ่ะ พี่อ้อย ว้า ว้าย
นี่ นี่
ดอกงามคัก เห็ดการ์ตูน เห็ดการ์ตูน
เห็ดการ์ตูน ผึ้งแม่มดว่าติ
อ่ะ เก็บเอาโลดอ่ะ
คือการ์ตูนเลยเด้เนาะ
เออ เออ
โดเรมอนว่าติ นะ
โอ้ย งามพี่น้อง อู้ดู
โอ้
แกง นั่น
ผึ้งแม่มดว่าติ
จ้ะ แม่มดอีกดอกหนึ่ง โอ้ย ดอกกำลังงามเนาะจ้ะเนาะ พุ้นนะ พี่อ้อยก็ได้แม่มดอีกพุ้นนะ โอ้ บ่แม่น เห็ดผึ้ง
ผึ้งน้อย
ผึ้งน้อย ป่านี่เห็ดแม่มดจ้ะ ได้เห็ดแม่มดกัน อีกดอกไง จ้ะพี่น้อง กำลังออกนะคะ โอ้ย กำลังงามพี่น้องจ้ะ หาอีกพี่น้องจ้ะ โอ้ย ยายมินหมดแรง <laughs> นี่จ้ะ นี่งามๆ มีบ่พี่อ้อย
อีปิ อีปิ อีปุ เอาส่องคลิปหาเอา
ส่องหา นี่จ้ะพี่น้อง เก็บนำกันจ้ะ จ้ะ โอ้ ขึ้นตะปุ นู่น พี่น้อง ไปเลยค่ะ กี่ดอกคะ ต่ำๆ นี่ก็สิมีดอกหนึ่งจ้า พี่น้อง นี่ นี่จ้า นี่พี่น้อง จับ จับ นี่จ้า